คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาพูดกันต่อนะคะ ถึงวิธีที่ สอง ของการเก็บเงินเกษียณแบบ fire นะคะ ก็คือ No break early retirement วิธีการเก็บเงินแบบนี้เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สมมุตินะคะนาย A อายุ ยี่สิบห้า ปีเหมือนเดิมค่ะ มีเงินเดือน สามหมื่น บาท ต้องการเก็บเงินเกษียณนะคะ แบ่งเงินเกษียณเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนเนี่ยมาเก็บนะคะ ก็คือ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หนึ่ง ปีนาย A จะมีเงินเก็บทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่น บาทด้วยกัน ห้า ปีนะคะนาย A จะมีเงินเก็บทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท นาย A เนี่ยก็คือต้องเก็บเงินแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี และในทุกๆปีนาย A ต้องหาผลตอบแทนนะคะ ให้ได้ผลตอบแทนปีละ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากการลงทุน ผ่านไปแล้ว ยี่สิบ ปีนาย A จะมีเงินเก็บทั้งหมด เก้าล้านเก้าแสน กว่าบาทเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะคะนาย A ก็จะมีเงินที่จะเพียงพอแล้วนะคะ ที่จะเกษียณในระยะยาว ซึ่งนาย A ก็หลังเกษียณเนี่ยนาย A นำเงิน เก้าล้านเก้าแสน กว่าบาทเนี่ยมาหาผลตอบแทนจากการลงทุนให้ได้ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ โดยที่หลังเกษียณนาย A สามารถใช้เงินจากการลงทุนเนี่ยได้เดือนละ สี่หมื่น บาท นาย A สามารถใช้เงินได้เดือนละ สี่หมื่น บาท เป็นระยะเวลาทั้งหมด สี่สิบ ปีด้วยกันนะคะอ่ะสรุปเลยนะคะก็คือนาย A เนี่ยเริ่มทำงานแต่อายุ ยี่สิบห้า เก็บเงินทั้งหมด ยี่สิบ ปี อายุ สี่สิบห้า เนี่ยนาย A ได้เกษียณแล้วนาย A สามารถใช้เงินหลังเกษียณได้อีก สี่สิบ ปี ถึงอายุ แปดสิบห้า นะคะนาย A ยังมีเงินเก็บเหลืออีก สองล้านกว่าบาทเลย ข้อดีของการเก็บเงินแบบวิธีที่สองนะคะ ก็คือนาย A เนี่ยสามารถเกษียณได้เร็วกว่าคนทั่วไปถึง ยี่สิบ ปี